แล้วก็สวัสดีครับผมอยู่ในเกมนะครับชื่อพวกผมเลยทุกคนวันนี้ผมอยู่เกมในคา มดในสอยเช่นเคยครับ
เฮ้ย
วันนี้เราก็มาอยู่กับเปิดตัวบนต้นไม้กันนะครับเราเป็นลิงกันทั้งเมื่อเลยกันนะ แล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับผู้ช่วยอีกแล้ว แต่ว่าผู้ช่วยเขากำลัง นอนเป็นโลงศพอยู่นะ แล้วก็ไปอยู่กับคนตายกันนะเราไปที่อื่นดีกว่านะเราจะไม่อยู่กับเขาดีกว่า นะจุดธูปจุดเทียนเลย แล้วก็สวดมนต์เลยว่าไปสุขสุขสบายแล้วนะ
โอ้ย
<laughs>
ดูไหม
ใครเนี่ย ผีเปล่า
แค่เปลี่ยน skin ไอ้โง่
ไม่คุณไม่เข้าใจอ่ะ คุณโดนในโลงศพแล้วเดินมาได้ไง
มันบ้าจัง
ผีมาแล้วนะแล้วนะเริ่มจากขั้นแล้วเนี่ย
ไป ทำไร
แล้วก็ ทำอะไรบ้างวะเอาจะบ้างมาเถอะนะ
มานี่
อะไร
รู้ไหมจะมีความลับจะบอก
รับว่าไง รับแบบรับยังไง
ฉันเป็น
รับมีด รับเช้า
ถ้วยมัน
ทำไมต้องทวนมานะ เอาอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่อยากเล่น ไม่ได้เป็นไรหรอกฉันแค่เป็น
เป็นใคร
มาดู
เอ้า ไม่
ฉันเป็นโรคเอลเคสติดต่อทางพันธุกรรม เอ๊ะใครแตะฉัน
<laughs> ไปไงดีเดี๋ยวไป
เอลเคสตาม ใครแตะฉันแล้วมัน
มีโรคไอเคสเหรอ เดี๋ยวคำดัดให้ไหม เอวไม่เคล็ดแต่เอวพิการเลยอ่ะ
นั้นเดี๋ยวผมดัดหน้าคุณนะ
ได้ดิ เอ้ย อันนี้เรียกกระดาษจริงดิ
ได้
ไม่เรียกว่าฟันแล้ว
ดัด
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยในเสาอยู่ในน้ำได้ด้วย
ในเสามีในน้ำเหรอ
คุณในเสาอยู่ตูดคุณน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าตูดผมมีเสน่ห์มากใช่ไหมคุณนะ
ไปแล้ว ผมว่าวันนี้ผมมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มโหฬารสถานแล้ววันนี้มัน
อุ้ย อย่าแล้วว่าตูดผมเสน่ห์จริงๆปลายังมาเลย
ผมมีเรื่อง
โอ้ยแตกเลย เฮ้ย ผีหลอกว่ะ
วันนี้ผมไม่ว่างนะผมมีเรื่องที่ต้องทำ
มีอยู่ข้างล่าง ไม่เรื่องอะไร ผมใจด้วย
นะ ผมจะไปทำบ้านห้องน้ำห้องน้ำ
แล้วห้องน้ำมีเป็นลาน โอ้
ไม่
คุณถ่าย
ก็มันเบื่อแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันก็สร้างห้องน้ำด้วยกัน
ในป่าก็ได้นี่
ให้
ในป่ามีเป็นลานแล้วนะ
หมาแมวไปขี้ แล้ววันนี้
อะไรวะดวงจันทร์ขึ้นเร็วเลยวะ
อะไร มีปัญหาเหรอ
เฮ้ย ว่าน่ะ
มีปัญหา
ทำไมดวงจันทร์คุณอ่ะเออนะก็ดวงจันทร์นี่
คุณมีปัญหาเหรอ
เฮ้ย ผมไม่รู้จักดวงจันทร์จริงดิ
โอ้ย
เอาเป็นว่า
ไปเรียนมาจากไหนวะ
ดวงจันทร์มันขึ้นเร็วเลยเมื่อกี้
ไปเรียนมาจากไหนอะวัดสวิง
เฮ้ย เจอสัตว์เลี้ยงแล้ว ทีนี้แหละคุณนะ บอกเลยว่า เฮ้ย ตัวใหม่ เฮ้ย ในโซไม่ว่าคน เฮ้ย บักหนาในโซกินน้ำ เชือกไหนวะ เชือกเอาไม่มีเชือกโอ้ เชือกไป ผู้ช่วยผมเจอสัตว์ไหมโอ้คอลเลคชันใหม่เราได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ทีนี้เลยบอกเลยคน ทีนี้แหละมันจะเป็นคอลเลคชันผม มันเป็นมิกกี้มันจะเป็นมิกาจูผมเอง โปเกมอน มันว่า ผมยังไม่ได้สร้างไอ้นี่เลยนะยังไม่เริ่มต้นอะไรด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
โอเค
เราถ้าเรามีของแล้วแต่เราไม่ทำอะไรนะ มีเชือกไหมผมต้องการเชือกอะ
เชือกผมมี
เนี่ยในเสาว่ายน้ำได้
มียาวเหรอ
เราไม่เคยเห็นว่ายน้ำมาก่อนแสดงว่า
ยาวเหรอ
มันว่ายน้ำเก่งอะดี
ยาวเหรอ
เอา
มาเร็ว
อยู่ไหนแล้วอะ
อยู่ในกล่อง
นี่ว่ายน้ำอยู่เลยคุณ
ให้
ของดีของดีแล้วทำไมมือผมมันสั้นจังเลยวะมุมกล้องผมมันสั้นเหรอ
เฮ้ย
ทำไมมือผมมัน
มือสั้น
ดูดิปกติมันต้องยาวกว่านี้
มือสั้นไม่อย่างเดียวมือ นั่นนะ
มือสั้นแต่ตัวสูง
มือยาว
แปลกไหม
ถ้ามือยาวก็ไม่ดีเพราะมันจะกลายเป็นวันพีซ ดูเรโอกามา
หมายความว่าคิดว่าหมายความว่าเป็นพิษ
โอ กัน โม
แสดงว่าผมมี
ทอนมอน
ผลพิเศษอะดิ
ใช่แล้ว
โอ้ยงั้นผมก็ยืดร่างไปต่อยหน้าคนได้สบายเลยนะ
อ๋อ
โอ้ปากมา
อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหวันนี้โชคดีจริงๆโชคด
อย่างนั้นเหรอ มือีคุณนี่ยืดได้แต่ตีนผมก็ยืดได้
โชคดี ตียังไงอะ
ผมจะเอาตีนไปให้คุณดูดไม่ให้
ตี เขา อุ้ยตีละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคุณดูร้ายว่ะ
อะไร
ในเสาดู
ไม่ทำอะไรเลย
โคตร ดูดานอะ โอ้ย เสาหมุนเสาหมุน
นั่น
หมุนหมุนนะหมุนโอ้ หมุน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 
คุณนี่มันเป็นคน
โคตรอึ้งเลยนะโคตรอึ้งเลยผมนี่อึ้งเลย
อองอาอีอาโอเออาอู
อึ้งอ่างเลย